รูมันจะแบบไม่จำกัด เขาเรียกว่ารู infinity ให้ดูตัวนี้กัน เข็มขัดถักนะ ข้อดีของเข็มขัดรุ่นถักคือ รูมันจะแบบไม่จำกัด เขาเรียกว่ารู infinity
เห็นอันเนี้ยจะสามารถใส่ได้ทุกรูเลยเนาะ
สีนะฮะ ตัวนี้ Woven Belt ให้ดูสีก่อนจะมีทั้งหมด 3 สีนะ มีสีดำ สี brown แล้วก็สีสุดท้ายสีอ่อน เรียกว่าสีคอนยักนะครับ สีมันจะสะกดว่า COGNAC บางคนอ่านว่าคอกแน็กไม่ใช่นะ อ่านว่าคอนยักนะ คอนยักมันจะเป็น feel แบบสีเหล้า สีแบบรีเจนซี่บรันดีอะไรอย่างเงี้ยครับพูดได้หรือเปล่า ออกกล้อง <laughs> แต่ถ้าใครชอบแบบน้ำตาลเข้มๆหน่อยก็เลือกเป็นตัวนี้ แต่ถ้าใครแบบว่า เฮ้ย ฉันแบบเป็นหนุ่มขรึมก็เล่นสีดำไปเลย เรียบๆ ใส่กับสแล็กดำใส่กางเกงดำแล้วก็ใส่กับเข็มขัดดำก็ได้ ก็จะแบบ safe safe ใส่ได้กับทุกชุดนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดู ตัวนี้น่าจะประมาณ L ครับ ประมาณ L ใส่มาก็จะเป็น feel ประมาณนี้ ใครสั่งซื้อสินค้าซื้อเข็มขัดนะครับ เราก็จะแถมตัวนี้ไปด้วย แถมถุงผ้าไปด้วยนะครับ ใครชอบถุงผ้าแนวนี้ก็จัดไปได้เลย